กลับมาแล้วครับกับพวกเราเวทีทองฮะ
ครับ
เราจะมาเล่นเกมสะสมคะแนนกันนะครับเริ่มจากเกมแรกเลยครับชื่อเกมว่า
ฮะ ภาพปริศนา
ภาพปริศนา กติกาง่ายมากฮะเรามีภาพปริศนาทั้งหมดสี่ภาพด้วยกันนะครับภาพละห้าคะแนนใครตอบได้สิบคะแนนก่อนเข้ารอบไปก่อนเลยครับ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วทั้งสามท่านฮะดนตรีมา อ่า
พี่แอนดรูสุดหล่อของเรานะครับ
ครับผม
เต้นเก่งที่สุดนะครับได้ตอบก่อนนะฮะ
เฮ้ยเหนื่อยแป๊บ
กับภาพปริศนาภาพแรกนะครับสนับสนุนโดย Let Me In Beauty Serum และครีมสกัดจาก พร้อมแล้วภาพมา ภาพนี้ฮะมีทั้งหมดห้าพยางค์
อืม
ห้าพยางค์ง่ายๆเลยนะครับอยู่ในห้องเรียนเหมือนคุณครูกำลังสอนนักเรียนอะไรบางอย่างอยู่
อ่าฮะ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
จระเข้
จระเข้มีคำว่าจระเข้
ฟาด
มีคำว่าฟาด
ฟาดหาง
รวมเลยฮะ
จระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางก็ถูกต้อง
ถูกต้อง
หนูไม่มีวันรู้เลยอะ
ภาพคือง่ายๆเลยจระเข้ฟาดหางแมวอยู่
อ่ะฮะ
ซึ่งจระเข้ฟาดหางความหมายมันก็คือท่าของมวยไทยอ่ะ
นี่อ่ะ
โอ้หนูรู้หนูรู้
คุณไอ อ่านั่นแหละนั่นแหละไหน
อ่า
อะไรนะ
ไหนฟาดไหมฟาดไหม
ขออีกทีมองไม่เห็น
ยังไงนะ
เฮ้
ว้าโบ
ย เป็นไง เห็นหางจระเข้ชัดไหม
ฮะจระเข้ฟาดหาง
โอเค
ครับผมมวยไทยก็จะรู้กันดี
ใช่เป็นท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ
นะฮะ อ่ะจียอนรู้แล้วใช่ไหม
โอเคค่ะ
จระเข้ฟาดหางนะครับผมอ่ะภาพแรกครับคุณแอนดรูครับตอบถูกครับรับไปห้าคะแนน ภาพต่อไปนะฮะใครจะตอบก่อนดนตรีมา
ติชาได้ตอบ Oh my god Oh my god
นี่เขาได้ได้มงกุฎเวทีอะไรครับเนี่ย นี่ดีใจซะขนาดนี้
เต้นดีนะครับได้สิทธิ์เป็นคนตอบภาพนี้นะครับกับภาพปริศนาภาพที่สองนะครับสนับสนุนโดย Let Me In Beauty Serum และครีมสกัดจาก ถ้าพร้อมแล้วภาพมา ภาพนี้ง่ายครับมีทั้งหมดสามพยางค์ดูดีๆมีมือปริศนาโผล่ขึ้นมาทำอะไรนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
แบบคนซีเรียลอยู่ใช่ไหมคะ
มีคำว่าคนมีคำว่า
ไม่ใช่
คน
คน
คนซุป
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับคนพยางค์แรกถูกแล้ว
คนรัก คนหัวใจ
มีคำว่าใจคนอะไรใจ
มีคำว่าใจครับ คนอะไร
ใจดำ I don't know.
ใกล้เคียงมากคนอะไรใจนะครับ
คนแล้วก็ตึ๊ดแล้วก็ใจเหลือคำเดียวฮะ
พี่จีครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
คนใจง่าย
ไม่ใช่ครับใจอยู่พยางค์หลัง
ไม่ใช่ฮะ
คน
คนอะไรใจ
คนไร้ใจ
คนไร้ใจไม่ได้นะฮะคนไร้ใจ
ทำไมอ่ะ
คนไร้ใจนี่หมายความว่าร้ายหรือว่าหลาย
มีหลายหลายอย่างอ่ะ
คือหลายๆอย่าง
ใช่เยอะๆอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยตอบว่า
คนไร้ใจ
คนอะไรฮะ ฟังผมก่อนจียอนฟังผม
เขาเขากลัวพี่นะ
จียอน จียอนฟังผมก่อนใจเนี่ย มันมีหลายดวงใช่ไหม
อืม
ถูกป่ะเลยตอบว่า
คนไร้ใจ
คนไร้ใจคิดดีๆคิดดีๆฮะ
เขาพูดไม่ชัด เขาพูดไม่ชัด
อ๋อพูดไม่ชัดเหรอ
เอาใหม่คน
คนไร้ใจ
อ่าพูดไม่ชัด
คนไร้ใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รอเรือ
อ่าไม่ใช่
คนคนอะไร
ต้องต้อง
รอเรือเป็นเป็นรออะไร
ลอลิงลอลิง
รอรอลิงคือหลายใช่ไหม
อ่า
อ่าเอาใหม่คน
ก็เลยตอบว่าคน
คน
คนไร้ใจ
ไม่ใช่คนไร้ใจไม่ได้
เอาเขาพูดไม่ชัด
ก็เขาพูดไม่ชัด
จีพี่จีลองพูดคำว่าหลายสิหลายหลาย
หลาย
โอเค
อ่า
คนหลายใจ
คนไร้ใจ
คนไร้ใจผิด คุณเคลียร์ คนไร้ใจผิด
พี่จี ใจเย็นๆหลาย
หลาย
เฮ้ยอุ่นหอยเคลียร์
คนหลายใจ
คนหลายใจ
อ่าถูกอ่า
อ่าถูกต้อง
เมื่อกี้หยอกเล่นเมื่อกี้หยอกเล่นแต่ว่า คือก่อนจะหมดเวลาจียอนตอบถูกพอดี
ใช
อ่า
ครับผมเมื่อกี้หยอกเล่นหยอกเล่นแกล้งเล่นคนหลายใจ
่ อ่า เคลียร์ภาพก็ชัดเจนคนหนึ่งใจไม่มีการคนนะครับมาคนเอาที่มันมีหลายใจคนหลายใจ
คนหลายใจเข้าใจไหมติช่าคนหลายใจคืออะไร
เข้าใจไหม
You
ไม่จริงตีช่า อันนี้คนหลายเมีย
หนูล้อเล่นอะ
ทำงานไม่สนุกแล้ว จียอนครับตอบถูกนะฮะในภาพที่สองรับไปห้าคะแนน ครับผมอ่ะภาพต่อไปภาพที่สามครับใครจะได้ตอบก่อนดนตรีมา
พี่แอนดรูนะครับได้สิทธิ์ตอบ
ครับ
นะฮะได้สิทธิ์ตอบนะครับในภาพปริศนาภาพที่สามนะครับสนับสนุนโดย Let Me In Beauty Serum และครีมสกัดจาก ดูภาพดีๆนะครับพร้อมแล้วภาพมา โอ้ภาพนี้ง่ายมากนะครับแต่ขอให้ดูดีๆสังเกตดีๆครับคุณลุงคนนี้ขึ้นไปทำอะไรบางอย่างอยู่บนต้นไม้นะครับสองพยางค์พร้อมแล้วพี่แอนดูเริ่มครับ
เด็ด
มีคำว่าเด็ดครับพยางค์แรก
เด็ดพยางค์แรก
เด็ด เด็ดลูก
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับ
เด็ด
I know
I know I know
สองพยางค์
อ่า
สองพยางค์มีคำว่าเด็ดเด็ดอะไรติช่าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เด็ดเดียว
เด็ดเดียว
เด็ดเดี่ยวก็
ถูกต้อง
ถูก ทำไมรู้ว่าเด็ดเดี่ยวอ่ะ
เพราะว่ามันแบบที่เหลือมันเป็น pair มันเป็นคู่
เป็นคู่
เอ
ค่ะ
อ่า
อ
อันนี้เป็นอันเดียวเด็ดเดียวตอนแรกหนึ่งคำว่าเด็ดเดียวมันเป็นคำว่าเด็ดเดียวนั่น
อ๋อเด็ดเดี่ยวแปลว่าอะไรเด็ดเดี่ยวแปลว่าอะไร
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
เด็ดเดียวหมายความว่าเราแบบ
แน่นอน
แน่นอนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
เจ๋งอะไรอย่างเงี้ยเปล่าคะ
เจ๋งภาษาอังกฤษอะไร
เจ๋งเหรอ
เออ
เจ๋ง มึงว่ากูรู้ไหมเนี่ย ฮะเออถ้าเป็นพวกแมวแคทเออหมาด็อกเลยรู้ ไปเจ๋งเนี่ยสับยาก
เจ๋งไม่เห็นยากเลย
ครูไงครู
ฮะ
อ่าอ่าเจ๋ง
ครู
ครูครูไม่ใช่ครูที่สอนนักเรียนไม่ใช่เหรอครูอะ
ครู นั่นก็ teacher
ฮะ
นั่นก็ teacher
Teacher
teacher บ้าน teacher ไว้เช็ดหน้าเช็ดตา
ทิชชู่
ทิชชู่
ฮะ
ทิชชู่
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้บ้า
อะไรประมาณนี้นะครับผมทำให้ติช่าครับตอบถูกในภาพที่สามรับไปห้าคะแนน
อืม
ตอนนี้มีคนละห้าคะแนนแล้วนะภาพสุดท้ายแล้วนะครับใครเป็นอันดับหนึ่งจะได้รู้ว่าตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
ใช่ พี่จีได้ตอบนะครับ
ครับ
อ่ากับภาพปริศนาภาพที่สี่นะครับสนับสนุนโดย Let Me In Beauty Serum และครีมสกัดจาก พี่จีถ้าพร้อมแล้วภาพมา
ปึ๊บ
ง่ายที่สุดเลยครับภาพนี้ครับมีสองพยางค์คำตอบอยู่ในภาพอยู่แล้วชัดเจนมากๆนะครับพี่จีครับสองพยางค์พร้อมแล้ว เริ่มครับ
เปิดซิปแดง
มีคำ
คำว่า
ช้อน
ว่าซิปพยางค์หลัง
ซิป ที่สองครับ
ช้อน
อะไรซิป
ซุป ร้อน
ซุปมีคำว่าซุปครับซุปอะไร
มีคำว่าซุป
ซุปซิป
ซุปซิปถูกต้อง ถูกต้องฮะ
ชัดเจนมากก็คือถ้วยซุปแต่เป็นซุปซิป
อ๋
อืม
ซุปซิปก็คือซุปซิปรู้จักไหมซุปซิป
อ
ซุปซิปไง
Gossip ซุบซิบ
ซุปซิปที่เป็นตลกอะซุปซิปเชิญยิ้ม
อันนั้นจุ๊บจิ๊บอันนั้นจุ๊บจิ๊บอันนั้นจุ๊บจิ๊บ
ฮะ ซุปซิปคือคืออะไรรู้
นินทา gossip กันหรือเปล่าคะ
อ่าก็ซิปอ่ะรู้
Gossip gossip
เออรู้รู้นะอ่าครับผมซุปซิปนั่นเอง
ใช่ เอ อ
คือการนินทานะครับผมไม่ฝ่ายรู้ไม่ฝ่ายได้ยินนะฮะครับผมจียอนครับตอบถูกห้าในภาพที่สี่รับไปห้าคะแนนรวมของเดิมอีกห้าคะแนนเป็นสิบคะแนนเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งครับ
ครับ
มาสรุปอันดับกันหน่อยนะครับตอนนี้จียอนมาเป็นอันดับหนึ่งมีสิบคะแนนคุณแอนดรูครับมาเป็นอันดับสองมีห้าคะแนนคุณติชามาเป็นอันดับสามมีห้าคะแนนครับ ครับผม
ช่วงหน้ามีคะแนนให้สะสมอีกยี่สิบคะแนนเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเดี๋ยวพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อกับพวกเราเวทีทอง
ครับ เวทีทอง
หมายเลขหนึ่งค่ะหนูอยากเป็นที่หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งอยากเป็นที่หนึ่งนะครับผม
มี ให้ใช้หูฟังเราแล้วดูพี่แจ๊ดเดี๋ยวพี่แจ๊ดใบ้ให้
โอเค โอเคโอเค
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอเคโอเค
ช่วยดูหน่อยนะ
ครับผมครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว
บอกว่าอะไรนะ
ช่วยหนูหน่อยนะ
พี่พี่อยากได้พี่อยากได้เสียงมาเมื่อกี้เลยที่ที่ป้องหูแล้วพูดพี่ว่า
ช่วยหนูหน่อยนะ
เออจ้า เดี๋ยวพี่จะช่วยให้สาสมใจหนู